สวัสดีครับลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับกับผมนะครับยอดชายดีพลงามนะครับลูกค้าท่านไหนนะสนใจที่จะดูกางเกงยีนลีวายมือสองรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองนะครับก็พิมพ์ชื่อช่องผมนะครับเข้ามาได้เลยนะแล้วก็มาเลื่อนดูกางเกงที่ช่องนี้ได้เลยนะฮะลูกค้าสนใจจะดูไซส์ไหนนะครับก็เลื่อนดูนะฮะหรือถ้าหาไม่เจอก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่แอดมินผมได้นะครับอยากจะดูตัวไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาขอดูได้นะฮะทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้านะครับมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้นะครับจะเป็นสี super black เข้มๆนะฮะจะเป็นการออกแบบจะเป็นการ แต่งกางเกงมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าอีกทีนะจะเป็นการแต่งกางเกงแบบ เป็นสายรัดแบบนี้มานะครับจะเห็นยูทูบเบอร์ที่เขาใส่กันเยอะเห็นอยู่นะเห็นเห็นอยู่นะที่ยูทูบเบอร์บางท่านที่เขาแต่งกันนะครับแต่งใส่กางเกงลักษณะนี้ฮะกางเกงตัวนี้ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล ยี่สิบเก้านะครับขนาดวัดจริง เอว สามสิบหกยาวทั้งตัว สามสิบแปดจุดห้า ปลายขา หก นิ้ว Made in China นะฮะราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทจะเป็นสายรัดแบบนี้นะครับลูกค้าอ่าไม่ต้องกังวลเรื่องเอวนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า กับทางแอดมินเราได้เลยนะครับสวยๆเข้มๆงาน super black ครับผม ก็นี่ครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับเขาจะเป็นงานแบบใส่สายรัดมาที่เอวนะฮะเนี่ยสอดให้แบบเรียบร้อยเรียบร้อยดีทุกอย่างนะแล้วก็ปลายขาก็เช่นกันครับเห็นไหมฮะงานปลายขาก็จะใส่สายรัดเป็นยางยืดมานะฮะก็ใส่ได้สบายๆเลยนะ ผมเคยเห็นยูทูบเบอร์เขาใส่นะฮะกางเกงอย่างนี้เขาแต่งใส่นะฮะกางเกงลีวายเนี่ยเขาแต่งใส่นะฮะงานงานแบบนี้นะเห็นนะฮะคล้ายกับว่าเขาเขาตั้งใจแต่งเลยนะฮะเจ้าของเดิมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะครับ ใครต้องการหรือว่าใครชอบในลักษณะนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูภาพนิ่งเพิ่มเติมต่างๆได้กับทางแอดมินเราที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ได้เลยนะครับ เป็นกางเกงสี super black สวยๆนะเป็นป้ายหนังสีดำนะครับเป็นป้ายหนังสีดำ red tag อยู่ครบนะครับลูกค้า สวยๆเข้มๆอีกหนึ่งตัวนะฮะกับจากทางร้านของเรานะครับเป็นงาน super black ที่ใส่สายรัดสายรัดยางยืดตรงนี้มาให้นะฮะ ย้ำอีกทีนะฮะขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล ยี่สิบเก้า นะฮะขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สามสิบแปดจุดห้า ปลายขา หก นิ้ว Made in China ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า กางเกงที่ร้านเรามีหลากหลายไซส์นะมากๆเลยนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชมที่หน้าช่องได้เลยนะฮะอย่าลืมนะครับลูกค้าท่านไหนต้องการที่จะดูกางเกงยีนลีวายจากทางช่องของเราก็ พิมพ์ชื่อช่องเข้ามาได้เลยนะชื่อช่องยอดชายดีพลงามซึ่งเป็นชื่อกับผมเองนะฮะก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะฮะที่ช่องนี้ก็จะมีกางเกงให้ลูกค้าได้เลือกชมเลือกซื้อนะฮะ ลูกค้าต้องการจะดูไซส์ไหนถ้าหาไม่เจอก็สามารถติดต่อมาที่แอดมินเราได้เลยนะฮะแอดมินเราคอยบริการลูกค้าอยู่อยากจะดูเอวเท่าไหร่ความยาวที่เท่าไหร่สามารถติดต่อสอบถามกับทางแอดมินเราได้เลยนะทางร้านของเรามีแอดมินคอยพร้อมให้บริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาดูรูปภาพให้เพิ่มภาพต่างๆให้มั่นใจเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจสั่งซื้อของทางออนไลน์นะครับได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการขอบคุณครับ